สวนทุเรียนนะครับ ใกล้แหล่งความเจริญนะครับ ห่างจากตลาดสามย่านประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะครับ เนื้อที่ สอง ไร่ สาม งาน สิบ ตารางวา เอกสารโฉนดนะครับ ดูใบนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง สมบูรณ์ทั้งต้นทั้งใบครับ ขายถูกด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ สองล้านแปดแสนห้าหมื่นบาทนะครับ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับท่านผู้ชมครับ ทุเรียนต้นสมบูรณ์มาก ดูวิวครับท่านผู้ชมครับ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์ ใกล้น้ำตกเขาชะเมา เจ็ด กิโลเมตรนะครับ ใกล้รีสอร์ท ใกล้คาเฟ่นะครับ นี่ครับ นี่ครับธรรมชาติใกล้น้ำตกนะครับ นี่ครับสวยงามตามท้องเรื่องครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครหาอยู่ห้ามพลาดนะครับ นัดดูสถานที่จริงต่อรองราคาได้นะครับ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็เจริญหมดนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ ซื้อไว้ไม่ผิดหวังนะครับ อยากมีบ้านพักตากอากาศขนาดกำลังดีนะครับ หรือวัยเกษียณนะครับ ก็ตอบโจทย์นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับผม